วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น และบริษัทลิลลี่ฟาร์มาจำกัด จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันวิ่ง ขอนแก่นมาราธอนนานาชาติครั้งที่ สิบแปด หรือ ขอนแก่น International Marathon สองพันยี่สิบสาม โดยมีนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี กล่าวเปิดการแถลงข่าว รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น แถลงถึงความพร้อมการจัดงาน อาจารย์บุญกิจอุ่นพิกุล ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น และคุณประภัสสุขพันธ์โพธาราม Chief Technology Officer บริษัทลิลลี่ฟาร์มาจำกัด ในฐานะผู้สนับสนุนหลักร่วมแถลงข่าว โดยมีเจ้าหน้าที่บุคลากรและสื่อมวลชนร่วมงานจำนวนมาก ณ ห้องประชุมสารสินชั้น สอง อาคารสิริคุณากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเผยว่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมจัดการแข่งขันวิ่งขอนแก่นมาราธอนนานาชาติครั้งที่ สิบแปด เป็นสนามการแข่งขันที่ได้รับการรองรับเส้นทางการวิ่งที่ได้มาตรฐานจากองค์กร Association of International Marathons and Distance Race หรือ เอมส์ โดยครั้งนี้จัดแข่งขันครบทั้ง สี่ ระยะเช่นเคย ได้แก่ ระยะมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ระยะฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ระยะมินิมาราธอน สิบเอ็ดจุดสามห้า กิโลเมตร และฟันรัน ห้าจุดสี่ กิโลเมตร ในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนวันเวลาจัดขึ้น สอง วัน คือ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำการแข่งขันประเภทฟันรัน ปล่อยตัวเวลา เจ็ด นาฬิกาที่ประตูทางเข้าสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเข้าเส้นชัยที่บริเวณหน้าคุ้มสีฐานภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำการแข่งขันประเภทมาราธอน ฮาล์ฟมาราธอน และมินิมาราธอน ปล่อยตัวเวลา สาม นาฬิกา สี่ นาฬิกา และ สี่จุดสี่ห้า นาฬิกาตามลำดับที่ศูนย์อเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้านถนนกัลปพฤกษ์ โดยเข้าเส้นชัยที่เดียวกับจุดปล่อยตัว ด้านนายไกรสรกองฉลาก ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า ทุกจังหวัดมีความพยายามจะจัดงานวิ่งมาราธอน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งในมิติการท่องเที่ยว การกีฬา เป็นเรื่องที่ต้องใช้องค์ความรู้ความสามารถ จังหวัดขอนแก่นจัดมาทั้งสิ้น สิบเจ็ด ครั้ง และในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด ขอนแก่นมาราธอนนานาชาติ ช่วยผลักดันยกระดับให้จังหวัดขอนแก่น เป็นเดอะมาราธอนซิตี้ มีการพัฒนาระบบการจัดการและเทคโนโลยีการจัดการแข่งขันที่ครบครัน ทันสมัย และส่งเสริมการพัฒนานักกรีฑาไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานสากลระดับนานาชาติ มีการส่งเสริมนักวิ่งไทยสู่การวิ่งมาราธอนระดับอาชีพ และระดับสากล การวิ่งมาราธอนไม่ใช่เพียงแค่ความภาคภูมิใจของคนในจังหวัดขอนแก่น แต่ยังช่วยส่งเสริมให้ขอนแก่นมีความโดดเด่น และส่งเสริมเศรษฐกิจให้มีความคล่องตัว ผลดีเกิดกับเศรษฐกิจท่องเที่ยวทั่วภาคอีสาน ผลการวิ่งยังได้รับมาตรฐานจากเอม สามารถยื่นไปวิ่งที่บอสตันหรือโตเกียวมาราธอน หรืองานวิ่งระดับโลกได้ จึงขอเชิญชวนสื่อมวลชน สื่อสารกับประชาชน นักท่องเที่ยว ให้มาร่วมกันส่งกำลังใจแก่นักวิ่งทุกท่าน และคาดว่าจะได้เห็นงานวิ่งที่จัดขึ้นด้วยความรักสามัคคีของคนขอนแก่นต่อไป อาจารย์บุญกิจ อุ่นพิกุล ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นกล่าวว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ร่วมจัดงานโดยระดมบุคลากรและนักศึกษากว่า หกร้อย คน ตั้งจุดบริการน้ำดื่ม อุปกรณ์ต่างๆ มีความพร้อม ซึ่งปีนี้คาดว่าจะจัดงานยิ่งใหญ่กว่าทุกปี หวังว่านักวิ่งทุกท่านจะมีความสุขกับการวิ่งและประสบความสำเร็จกับเวลาวิ่งที่ตั้งไว้และคุณประภัส สุขพันธ์โพธาราม Chief Technology Officer บริษัทลิลลี่ฟาร์มาจำกัด ในฐานะผู้สนับสนุนหลักกล่าวว่า เพื่อตอกย้ำเจตนารมณ์ของบริษัทลิลลี่ฟาร์มาที่ต้องการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอื่นๆในภูมิภาคนี้ ด้วยการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมา หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมขอนแก่นมาราธอนนานาชาติครั้งที่ สิบแปด นี้ จะช่วยสร้างชื่อเสียงและขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับจังหวัดขอนแก่นได้เป็นอย่างดี